สวัสดีครับทุกคนผม Mambo ครับ part นี้นะฮะใครที่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับสิบ สิบ รายชื่อ สิบ แอปนี้นะครับใน Play Store นะครับ ซึ่งตอนนี้ Play Store ได้ทำการถอนการติดตั้งออกแล้วนะครับ ซึ่งประกาศมาเมื่อวันที่ สิบห้า นะครับ จากศูนย์ ไซเบอร์กองทัพบกนะครับ ได้ประกาศมาเมื่อวานนี้ว่าเป็น สิบ แอปที่ดูดเงินจากมือถือนะครับ ใครที่เคยติดตั้งอยู่ หรือใครที่มีอยู่ในเครื่องเนี่ยให้ทำการลบการติดตั้ง นะครับ แล้วก็ขอย้ำอีกนิดนึงว่าลบการติดตั้งแอปแอปนั้น หรือว่าแอปที่เรา จะลบเนี่ยควรจะลบแอปอย่างถูกวิธี ถ้าคุณลบแอปไม่ถูกวิธีนะครับ ข้อมูล ที่มันเป็น มัลแวร์ เนี่ยมันจะยังอยู่ในเครื่องของทุกคนนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันก่อนว่า สิบ แอปเนี่ยมันมีรายชื่อของ แอปอะไรบ้างนะครับ แล้วควรจะทำยังไงนะครับ ผมได้ให้เพื่อนส่งมาให้นะครับ ก็คือเป็นแอปประมาณนี้นะฮะ สิบ รายชื่อนี้เลยนะครับ ใครที่ มีรายชื่อ แอปที่เคยติดตั้งในนี้นะครับ ก็ดูกันเลยว่า เราเคยมีไหม เคยใช้ไหม หรือว่าถ้าใครเคยใช้แล้วลบออกไปแล้วเนี่ย เราลบแบบไหนนะครับ ลบถูกต้องไหม ลบแบบถูกวิธีไหมนะครับ ก็ให้ทุกคนเข้าไปลบ ให้อย่างถูกวิธีนะครับ ถ้าลบไม่ถูกวิธี มัลแวร์ มันจะไม่ถูกลบออกนะครับ ผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับการลบแอปมือถืออย่างถูกต้องอย่างถูกวิธีไว้ให้แล้วนะครับ แล้วผมก็ทำให้ดูในหลายๆคลิปที่ผม ทำไว้ในช่องนะครับ ก็ลองไปค้นหาดูนะครับ ว่ามันวิธีลบแอปอย่างถูกต้องเนี่ยมันลบยังไง ลบยังไงข้อมูลแอปมันถึงจะหายหมดนะครับ ส่วน มัลแวร์ ที่มาในเครื่องถ้าลบอย่างถูกต้องเนี่ยมันจะหายนะครับ เพราะว่าระบบปฏิบัติการ Android ในสมัยนี้มัน มันฟูขนาดที่ว่ามันสามารถตรวจจับได้แล้ว แต่ว่ามันก็จะมี บางช่วงเป็นช่องโหว่เล็กๆน้อยๆที่ ให้ มัลแวร์ อยู่ เพราะฉะนั้นเราต้องปิดช่องโหว่เหล่านี้นะครับ ถ้าจะลบก็คือลบให้หมดเลยนะครับ อย่าไปลบแค่จิ้มแล้วก็กดลบอย่างนั้นไม่ใช่นะครับ สิบ แอปนะครับ เป็นแอปที่น่าห่วงที่หลายๆคนเคยใช้ก็คือ คิว อาร์ Code นะครับ แล้วก็ไฟล์ ไฟล์แฟง พี ดี เอฟ เอ่อ พี ดี เอฟ เนี่ยนะครับ ส่วนมากแอปแอปพวกนี้มันจะมาในรูปแบบของการใช้ฟรีนะครับ ซึ่งเขาประกาศมาเมื่อวานนี้เองนะครับ ใครที่มีรายชื่อแอปดังต่อไปนี้นะครับ ให้ทำการลบถอนการติดตั้งด่วน โอเคไหมนะครับ โอเคเนาะ ประมาณนี้ก็มาแบบเร็วๆเลย เดี๋ยวเพราะว่าพาหน้าผมจะได้ทำคลิปที่มันยาวๆนะครับ ครับผมถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ Mambo สวัสดีครับนะครับ ถ้าใครที่ ดาวน์โหลดมาลบออกไปแล้วก็ลองเข้าไปเช็คนิดนึงว่าเฮ้ยเราได้ลบข้อมูล แอปแอปนี้ออกไปหมดจริงไหมมันยังมีค้างอยู่ไหมนะครับ ถ้าสังเกตสังเกตง่ายๆก็คือ อ่ามันจะมีโฆษณา ถ้าเป็นบางตัวมันจะมีโฆษณาเด้งมาทั้งๆที่แอปนี้เราลบไปแล้วนะทำไมมันมีโฆษณา อันนั้นคือให้เอะใจได้เลยว่าข้อมูลแอปมันยังอยู่นะครับ โอเคเนาะ